อ้าวสวัสดีครับมาวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมมีอะไรออก นี่เลย
จีบี ที สิบสี่
จี บี ที สิบสี่ นะครับ ขีดหนึ่งนี่ และขีดสองเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดู นี่ อันเนี้ยเป็นคือขีดหนึ่งเนี่ยข้างๆเห็นไหมแยกไว้แล้วนะขีดสองอันนี้ครับเราจะมาดูหน้ากล่องกันก่อนนี่ อันนี้ตรงนี้ขีดหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายของท่านผู้ชม ด้านขวานี่เป็นขีดสองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาว่าคลิปนี้ว่าที่ขีดหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพอ อัพขีดหนึ่งลงก็อัพขีดสองต่อไปเลย เรามาดูขีดหนึ่งมีอะไรบ้าง ที่ร้านพี่กล่องละร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อ่าขีดหนึ่งขีดหนึ่งก็จะมีรอยัล
รอยย่อสิบสองใบ
ชาโดพาราดีสิบสี่ใบ แล้วก็เจเนซิสยี่สิบสองใบครับ
เจเนซิสยี่สิบสองนะครับ แล้วในเว็บเจเนซิสเราถูกกว่าว่ามีเยอะแยะ
อ่ามันเป็นมันเป็นแคลอง
เจเนซิสนี่ขายดีจริงๆเลยในเว็บพี่เนี่ยใน Shopee พี่ครับ
เด็ก
อ่าเนี่ยครับดูหน้าปกสวยงามร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซื้อทางเว็บไซต์พี่ก็คือทางเพจก็ได้ทาง Shopee Lazada ก็ได้ อ่ะเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่า เฮ้ย กล่องเนี้ย ชุดเนี้ยบอกเลยดีกว่า deck อะไรที่ว่าเจ๋งๆวะเนี่ยขีดหนึ่งเนี่ย
อ่าขีดหนึ่งก็จะมี
อะไรที่เจ๋งสุดเนี่ย
เก่งสุดเลยก็ต้องชาโดพาราดีน
คาดว่า ชาโดใช่ไหมไหนมาดูซิ
ใช่แล้ว
ชาโดอยู่ไหนอยู่บนเลยป่ะ
ชาโดอยู่บนสุดเลยครับ
มีกี่ใบชาโดเมื่อกี้นี่บอกมาแล้ว
อ่า
สิบสี่ใบ มา ตัวแรกเลยหน้ากล่อง
อ่า ตัวแรกหน้ากล้อง Deck for Ruart
มันมันออกใน ซี พี แล้วนี่อ่าว่าไงอ่านมา
อ่าใช่ใช่ความสามารถนะครับ Ritual X คุณสามารถจ่าย Counter Blast สี่ แล้ว Counter Blast สี่เนี่ยจะลดลงตามจำนวน ลดลงตามจำนวน Ritual ที่มันเขียนว่าเป็น X เนี่ยคือตามจำนวนเกณฑ์หนึ่งใน drop ของเรา คือถ้ามีเกณฑ์หนึ่งสี่ใบก็ลด Counter Blast ไปเลยสี่ก็คือไม่ต้องจ่ายนั่นเอง
อ๋อฟรี
อ่าเพื่อเพื่อเป็นค่า cost ในการ stride หรือ Ultimate Strike อ๋อ
ฟรี ไตฟรี ultimate ไฟ ultimate strike ได้ด้วยเหรอ
อ่าต้องแล้วก็
อ้าว
เก็บเก็บ normal unit จาก drop zone ได้หนึ่งใบ
ธรรมดา ultimate strike เราต้องทิ้งตัวที่เหมือนเหมือนแวนถูกไหม
อ่า ถูกต้องครับ
อันนี้ไม่ต้องแล้ว โกง อ่ามา
อ่า ใบต่อไป
อุ้ยเตะ อืมใบต่อไป โอ้ย ตัวนี้เก่งเกรดซี
อ่าเกซี
ในซีพีมีมาแล้ว
Dark Abyss Luart ก็เป็นสไตล์ธรรมดาสมิธ skill turn ละครั้ง soul blast หนึ่งเลือกการ์ดที่หงายคว่ำอยู่บน G zone ของคุณที่มีชื่อเหมือน unit นี้หนึ่งใบ เลือก retire rear guard ของคุณหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งจากกองการ์ดคุณไม่เกินสองใบ call ลงช่อง R ที่แตกต่างกัน และสลับกองการ์ดถ้าคุณ call อยู่ที่ความสามารถ Ritual สองใบ เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ และความสามารถความเก่งก็คือ
อืม
Ritual จี บี สาม Ritual X unit แถวหน้าทั้งหมดคุณได้รับ power บวกหมื่นตามจำนวนการ์ดเกรดหนึ่งใน drop zone ของคุณทุกๆสี่ใบ
ถ้าระดับโซนมีแปดใบก็จะบวกสองหมื่น
ครับ
อ่ามีสี่ใบก็จะบวกหมื่นอ่ะอ่าตัวนี้เก่งไหม
อ่าใบนี้ก็เก่งๆเหมือนครับ Ritual สาม เมื่อ unit เกรดหนึ่งใบอื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear ถ้า vanguard ของคุณมีความสามารถ ritual unit นี้ unit ที่เข้าสู่ช่องและ unit นี้ได้รับ power บวก สามพัน จนจบ turn ถ้าอยู่ในกองการ์ดและ drop zone เนี่ย ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสี่ที่คำว่าลูอาร์ในชื่อการ์ดการ์ดใบนี้เกรดลบหนึ่งก็คือจะกลายเป็นเกรดหนึ่ง
อ๋อมันรูอาร์ตอยู่แล้วล่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเสร็จจากสองคลิปเนี่ยทั้งขีดหนึ่งขีดสองเนี่ย เดี๋ยวพี่จะระเบิดตั้นให้ดูนะครับอ๋อพี่ลืมบอกหลังกล่องเนี่ยสุ่มหนึ่งใบนะครับ เราจะได้อะไรไม่รู้ระหว่าง จี อาร์ สองแบบและ แซด อาร์ สามแบบ เดี๋ยวพี่จะระเบิดตั้นให้ดูอย่างละตั้นเอาตัวนี้เก่งไหม
อ่า ตัวนี้ก็เป็นฮิว
ถ้าไม่เก่งเราจะข้ามนะ
อ่า เป็นฮิวเป็นฮิวทิ้งกองมีทุก clan อยู่แล้วใบนี้
อ่าโอเค
อ่า เป็นฮิวฮิวมี skill ใบใหม่
ฮิวใหม่นะ มี skill skill มันคืออะไร
ครับ skill ก็แล้วแต่ตามใบครับมัน
นี่ใบเนี้ย
ใบนี้ก็เมื่อถูกทิ้งเป็นเมื่อถูกทิ้งเป็นค่า cost ในการเรียก G Guardian เนี่ยคุณสามารถจ่าย cost ค่า cost มันก็คือนำฮิวใบอื่นจาก drop zone เนี่ยไปยัง bind zone ถ้าจ่ายนะ จะได้ soul blast หนึ่งอ่าพูดผิดขอโทษครับ soul charge หนึ่งแล้วก็ counter charge หนึ่ง
อืมแล้วแต่ฮิวก็มี skill ไปทุกตัวแล้วนะเดี๋ยวนี้
อ่า skill ก็จะประมาณนี้
อ่ะกีการ์ดเก่งไหม
อ่า G guard ก็ G guard soul blast หนึ่งเมื่อนี้เข้าสู่ช่อง G คุณสามารถใช้ cost ถ้าจ่าย unit ได้รับ power บวกห้าพันตามจำนวนการ์ดเกรดหนึ่งใน drop zone คุณทุกๆสองใบจนจบการต่อสู้ ก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าใบเก่าๆที่มีก็ใช้งานง่ายกว่า
อืมตัวนี้ยากกว่าเนาะ
อ่า
เราจะมีฟอยล์ให้ใบเดียวนะครับ ใบหน้าอ่ะตัวนี้ตัวไหนไม่เก่งพี่จะข้ามเลยนี่ต่อไปอะไรชาโดว์อยู่นะ
อ่า Shadow อยู่ครับ
เก่งไหม
อ่า ก็เฉยๆเฉยๆใบนี้
เฉยๆข้ามเว้ย
อ่า ให้ดูให้ดูให้ดูอย่างเดียว
โรงเรียนจะเลิกแล้วต้องข้ามแล้วเว้ยเดี๋ยวเด็กออกมาวุ่นวายอ่ะเก่งไหม
อ่า อันนี้ก็เฉยๆเหมือนกันก็
เอาเฉยๆดู skill ไปข้ามเว้ย
อ่าดู skill ไปอันนี้จะพูดเฉพาะใบที่มันเก่งจริงๆนะ
อ่าอ่ามา
อ่า อันนี้ผ่าน
เก่งไหม
อ่าผ่านผ่าน
อ่าให้ดูเฉยๆผ่านเว้ย
อ่าให้ดูเฉยๆ
เนี่ย
ผ่านครับผ่าน ให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆไปก่อน
อ่าไหนอ่าเผื่อใครจะชอบก็อ่านพอดอ่านเอานะครับต่อไป
อ่า ผ่านครับ
อ่านครับเฮ้ย
อ่า ผ่าน
ผ่านต่อไปเฮ้ย
อ่า ผ่านครับ อ่า ชัดเจนยัง
ดูกันชัดๆชื่อเราก็ไม่บอกอ่านเองมาซะงั้นเป็นไงเกรดศูนย์ตัวเริ่มได้ไหม
อ่า <laughs> อ่า ตัวเริ่มก็โอเคเหมือนกันครับ ตัวนี้คือมี Ritual สามนำ unit เข้าสู่ soul เมื่อ unit ถูก retire จากช่อง R ด้วยความสามารถของด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดคุณที่มีความสามารถ Ritual คุณสามารถใช้ cost ถ้าจ่ายก็ได้ได้ counter charge หนึ่ง
อืมต่อไป
อ่า ก็เป็น trigger ใหม่ไม่มี skill
อ๋อไม่มีอะไรผ่าน
อ่า
หมดยังเนี่ย
ต่อไปก็จะเป็น Royal Paladin แล้ว
รอยาวนะเราเริ่มที่เกรดสามเลยมา
อ่า เกรดสามก็เป็นเอาไม้ใบใหม่
โอ้ยออกมาแล้วเก่งไหม
อ่าครับผมมี skill soul blast หนึ่งการ์ดที่มีความสามารถ Brave เมื่อ unit เข้าสู่ช่อง vanguard หรือเมื่อ G ของคุณทำการ stride คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่มีความสามารถ Brave จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย call การ์ดไปนั้นลงช่อง R แล้วสับกองการ์ดคุณ ความสามารถที่สอง auto จี บี สอง Brave Brave ก็คือมีการ์ดบนมือสามใบต่ำกว่า เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีความสามารถ Brave unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน critical บวกหมื่นจนจบการต่อสู้ ความสามารถนี้สามารถใช้ใน rear ได้
อืม
จะอยู่ช่อง van หรือช่อง rear ก็ใช้ได้หมดเลย
เอาต่อไป
อ่าใบต่อไปอัศวินไร้เทียมทานริวาโล ถ้าคุณไม่มี vanguard ที่มีความสามารถ Brave unit นี้จะไม่สามารถโจมตีได้เพราะพลังมันหนึ่งหมื่นมากกว่าเกรดสองทั่วไป ความสามารถ Brave counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตีถ้าคุณมี vanguard ที่คำว่าอันไมในชื่อการ์ดคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดเกรดสองที่มีความสามารถ Brave และไม่ใช่อัศวินไม่ใช่ตัวเนี้ยจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบอ่า
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่มันนะนะไม่ใช่มัน
call การ์ดใบนั้นลงช่อง R และสับกองการ์ดคุณ ก็คือความเก่งของมันคือมันไม่ติด จี บี
อ่าใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ต่อไปเก่งไหมตัวนี้
อ่า ก็เหมือนฮิวของ Shadow Paladin
อ่าใครอยากดูก็พอเอานะครับ
อ่า
ต่อไปแบบรวดเร็ว
อ่า ต่อไป
ทีการ์ดเป็นไงเก่งไหม
G Guard ก็แข็งแกร่งครับ
แข็งแกร่งไหม
Brave เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง G Guard ในการต่อสู้ที่ vanguard คู่แข่งโจมตี เลือก unit ของคุณที่มีความสามารถ Brave หนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกคิดจนจบการต่อสู้ ถ้าเกิดว่ามือเรามีสามใบต่ำกว่ามันจะกลายเป็น พี จี
อืม พี จี เลย
อ่า
ต่อไป
อันนี้ก็เฉยๆ
แต่ว่า สามใบถ้าตัวอื่นตีที่เหลือก็ตายนะครับเพราะเรามีแค่สามใบครับคือเอาไว้กาดตัวท้ายๆประมาณนี้
<laughs> อ่ารอยัลส่วนใหญ่ก็จะมีเท่านี้เก่งๆ
อืม หมดยัง
ใบอื่นก็จะธรรมดาแล้ว
ธรรมดานะอ่าดูไปดูไปเผื่อใครชอบ
ก็ ก็เก่งก็เก่งแต่ว่ามันไม่ได้สุดยอด
อ๋อเก่งนะอ่ามันก็เก่งนะมัน
ยังไม่ว้าวยังไม่ว้าว
เพราะว่าชุดนี้มันชุดใหม่มันก็เก่งพอตัวใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อยู่ที่เราจะชอบไปไหนแล้วคราวนี้ใช่ไหม
อ่าครับผม
แต่เราจะไม่เลือกอ่านเราจะเลือกผ่านไปให้น้องดู อ่ะเราย่อถึงไหนวะเนี่ย
อ่า
ถึงตรงไหน
รอยัลก็จะถึงอีกแถวหนึ่งสองใบ
อืม บรเรียงไงวะเนี่ยอันนี้ยังเราเลี้ยวอยู่นะ
รอยัลอยู่ครับ
อ่าดูไปนะครับชื่อก็อ่านเองนะครับพี่
อ่า ก็ให้ใครอ่านไม่ทันก็พอด
พี่อ่านมาหลายคลิปแล้ว
พอดแล้วอ่าน
<laughs> เพราะเรานะครับหยุดแล้วก็อ่านก๊อก เนี่ย โอ้โห skill มาก็จึงเดียวเอง อืม
อ่า อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มใหม่
ตัวเริ่มเป็นไงเจ๋งไหม
ก็เฉยๆครับเฉยๆ
ตัวเก่าเก่งกว่า
ผมชอบตัวเก่ากว่า
อ่าสม
ผมชอบตัวในซีดีมากกว่า
เพราะว่า ตัวเก่ามันโนโนไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า อันนี้ก็เป็นคีมี skill Brave ยัด soul ธรรมดาเฉยแค่นั้นเอง
กายโซจั่วการ์ด
อ่า ยัด soul บวกพลัง
บวกพลังจั่วการ์ดไหม
อ่า ไม่มีเนี่ยอ่า ไม่ ตัวนี้ไม่มีจั่วอ่าจั่วอ่ะไม่มีจั่วการ์ด
อ่าผิดอ่าไม่จั่วเหรออ่าผิดแคนครับอ่าต่อไปมานี่เลยน้องสุดสวย
ไม่จั่วบวกพลังอย่างเดียว อ่า
น้องโนน้องโน
อ่า ตัวนี้ก็
ตม
<laughs> เก่งๆครับ เป็น Genesis สายสายมาสายสายเก่าที่ออกมาเสริม
อืม
ความสามารถก็จะมี stride ลงมานะ มีความสามารถ active soul blast สามการ์ดที่คำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดเลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G Zone คุณที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้หนึ่งใบ unit นี้ได้รับ power บวกหมื่นแล้วก็ได้บวกหนึ่ง ความสามารถที่สอง auto จี บี สาม soul blast หก การ์ดที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดเลือกทิ้งการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้โจมตี คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเมื่อจบการต่อสู้นั้น stand unit ทั้งหมดของคุณที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดและ unit นี้ได้ลบสามจนจบ turn
อืม
อ่าถ้าใช้คู่กับ skill แรกก็จะได้เหลือหนึ่ง
โอ้เยอะมากขนาดนี้เลยเนี่ย
อ่า
ตัวนี้เก่งไหม
อ่าตัวนี้ก็เฉยๆครับเฉยๆอ่ามันเป็นตัวรองตัวนี้เป็น
อ่าเฉยๆก็ดูไปครับผ่านครับ
stride ตัวรอง
อ่าผ่านครับ
อ่าตัวต่อไปจะเป็นตัวฐาน
นี่ตัวฐานมา
อ่าตัวฐานเมื่อ unit เข้าสู่ช่อง van เลือก normal unit ที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบ สามารถนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul ได้ ถ้าทำจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ความสามารถที่สอง auto counter blast หนึ่งเมื่อ G unit ของคุณทำที่มีคำว่าสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดพื้นฐานความสามารถชื่อพื้นฐานก็คือมีอยู่ในชื่อของมันเองเลย เพราะ
อืม
G unit ได้รับชื่อของฐานมาด้วย แต่คำว่าพื้นฐานคือเป็นชื่อดั้งเดิมของมันเลย
อืม
ไม่รวมฐาน ถ้าเกิดมีสมบัติสวรรค์เนี่ยเป็นชื่อพื้นฐาน stride คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายดูการ์ดสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดหนึ่งใบจากในนั้นขึ้นมือนำการ์ดหนึ่งใบจากในนั้นสู่ soul ที่เหลือส่งลง drop zone
อือหือความสามารถเยอะจริงๆอ้าวเก่งไหม
ก็แข็งแกร่งจริงกันอ่านอกนั้นก็ธรรมดาแล้ว ก็ ก็สามารถธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นพี
อันนี้เป็นไง
จี ของสมบัติสวรรค์เป็น พี จีใบใหม่
อ่า ใช้ไหม
อ่าต้องใช้ถ้าเล่นสมบัติสวรรค์ต้องใช้
อ่าต้องใช้นะอ่าอ่าน skill นะครับ
ครับ
มันธรรมดาแต่มันต้องใช้ดูมันพูดอ่ะ ต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเหมือนเดิมคือฮิวฮิว
ฮิวชุดใหม่ๆนี่จะมี skill นะ skill เหมือนกันปะ
ฮิวมี skill ครับ อ่าเหมือนกันเลยเหมือนกัน
เหมือนกันได้เลยนะบายบายโซนนะนะ อ่าต่อไปเกรดสี่ตัวนี้ใช้ไหม
อ่าเกรดสี่ก็ก็ใส่อันนี้ก็ความสามารถก็ต้องใส่แต่ความสามารถธรรมดาเป็นทางเลือกมันเป็นตัวรอง
เป็นทางเลือก ตัวลองนะอ่านพอดวนะครับเผื่อชอบใจอะไรกันใหญ่โต อ้าวนี่มาอีกแล้วจีแกดจีแกดเก่ง
อ่า
ไหม
G guard อันนี้ก็จะเป็น G guard สมบัติสวรรค์ใบใหม่ความสามารถคือเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง G guard เลือกการ์ดไม่เกินสี่ใบจาก drop zone ของคุณ ที่เกรดแตกต่างกันนำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ soul คุณ ถ้าเข้าสู่ soul สองใบหรือมากกว่า จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับบวก ห้าพัน shield บวก ห้าพัน จากนั้นถ้าเข้าสู่ soul สี่ใบก็จะ shield บวกหมื่นก็เก่งเหมือนกันแต่ว่ามันจะแอบใช้ยากหน่อย เพราะต้องเป็นเกรดศูนย์หนึ่งสองสามเข้า soul
โอ้โห
ถึงจะได้บวกหมื่นแต่ถ้าเกิดเข้าได้ก็จะบวกหมื่นห้าเลย
เนี่ยไหม
อ่าใบนี้ก็ เก่งเหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นใช่แต่ใช่เพราะว่า
เฉยๆอ่าเก่งใช่ไหม แต่แต่ใส่ใช่ไหม
ใส่ครับใส่ อันนี้คือมันจะเป็นของสายกะสาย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 หลัก แต่ว่าชุดนี้ไม่ได้ออกมาเสริมสักเท่าไหร่
อ่าพอดดัวนะครับ พี่ไปแบบเร็วหน่อยนะคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยเวลากระชั้นชิดมาก เดี๋ยวต้องระเบิดตั้นอีก อ่าพอดดัวนะครับ ตัวไหนเก่งบอกเลยนะฮิว
ได้เลยครับ
อ่าถ้าฮิวไม่พูดพี่ผ่านเลยนะ
อืม
เอาดูป้ายผ่านป้ายปึ๊บ
อ่าอันนี้เป็นคีย์สมบัติสวรรค์ใบใหม่ก็คือนำ unit เข้าสู่ soul ถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit ได้รับ power บวกสองพันจนจบ turn ถ้าคุณมีการ์ดหงายหน้าอยู่บน G zone จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
ก็แข็งแกร่ง แต่ว่าต้องเป็นสมบัติสวรรค์
ใช้ได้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 ตัวการ์ดชอบ อ้าวผ่านไปไหม
ครับ
ผ่านโหเยอะมากเลยเจเนเนี่ยให้
เจเนเยอะมากเจเนเยอะมาก
ให้ดูทีเดียวหมดเลยได้ไหมเนี่ย อันนี้เจเนครับ เราอยากดูความสามารถก็นี่เลย สินค้า สินค้าในคลิปพี่นะครับ จะอยู่ใต้ลิงก์เลยนะครับ ใต้ใต้คลิปเลยนะครับ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้ง Shopee Lazada แล้วก็เพจพี่นะ กดสามเหลี่ยมมหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ไปดูกัน นี่ขนาด นี่ขนาดไม่อ่านความสามารถทุกตัวนี่ยังสิบสองนาทีเลยดูดิ โอ้โห พี่จะทำเวลาให้มันสักแปดนาทีทำไม่ได้ อ่านี่ดูต่อไป
ส่วนใหญ่ชุดนี้ก็จะเป็นสมบัติสวรรค์
อ่าน้องๆครับ ใครที่ซื้อพี่ทาง Shopee หรือ Lazada นะครับ รบกวนขอคะแนนพี่ห้าดาวหน่อยนะครับ โอ้ยขอตรงๆกันเลยดีกว่า ที่ส่งช้าเนี่ยพี่ส่งทุกวันนะครับ ช้านี่จะช้าที่ขนส่งนะ ตัวพี่ไม่เคยช้าเลยนะ สั่งมาปุ๊บพี่ส่งถ้าไม่เกินบ่ายสองพี่ส่งให้วันนั้นเลยนะ บางทีสั่งมาบ่ายสองครึ่งพี่จะส่งให้วันนั้นเลยอีกอีกวันนึงก็ถึงเลย แล้วแต่จังหวัดถ้าใกล้เคียงก็ถึงเร็ว ทั้งจังหวัดใหญ่ๆก็จะถึงเร็ว รบกวนขอคะแนนพี่ด้วยนะครับ น้องๆ ร้านพี่จะมีจะได้มีคะแนนจะได้กระเด้งขึ้นไปข้างบน อ่ามา trigger
อ่าก็เป็นดอบอดอธรรมดาครับดอไลเทค
อืม ดอไม่มีทะเลเล็กอ่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
ตัวสุดท้าย
stand มี text แต่ผมมองว่าไม่ค่อยน่าใส่เพราะว่า deck มันเหมาะกับการใส่คีย์มากกว่า
รอ
deck มันเป็น deck ตี
อ๋อเล่นคีย์ดีกว่านะ เอาละจบไปละ นี่ จี บี ที สิบสี่
ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งเดี๋ยวจะไปต่อขีดสองกัน
ครับผม
ไปอย่างรวดเร็วครับ อย่าลืมนะครับ หลังกล่องมีสุ่มนะครับ ไปแล้วดูสินค้าพี่ที่ใต้คลิปนะมีลิงก์ไปแล้วครับของจริง